คือชุดก่อนเนี่ยมันจะมีท่าน พลเอกปราการชลยุทธเนี่ย
ค่ะ
นะ ชุดของพลเอกปราการชลยุทธชุดของพลเอกชินวัตรแม้นเดชนี้เนี่ยจะเน้นการทำงานในเชิงรุกทางความคิด
อืม
สร้างความรู้สร้างความเข้าใจอะไรต่างๆคือเอาความคิดไปไปล้างความคิดที่มันผิดผิด
อืม
ซึ่งมันจะได้ผลในเชิงลึกมากกว่าแต่ชุดใหม่นี่
อืม อืม
จะเป็นสายเดี่ยวมากกว่าไม่ได้เน้นการทำงานเชิงรุกทางความคิด
อืม
ก็อย่างที่เราเห็นก็คือมีการวิสามัญมาก ก็คือต้องใช้การลุกเชิงความคิดนี่แหละ ผ่านมาเราก็เห็นอยู่ว่ามันมันมีความสงบมากขึ้น ใช่ไหมครับแต่ว่าเนี่ยพอ
อืม
มาช่วงนี้ที่มันมีการเปลี่ยนตัว ชุดเจรจาต่างๆเนี่ยที่มีการวิสามัญมากขึ้นเพราะว่า
อืม
มันก็เท่ากับมีการเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นทุกครั้งพอวิสามัญก็จะมีการตอบโต้ด้วยการวางระเบิดทุกครั้งก็กลับมาสู่บรรยากาศเดิมๆที่เราเคยเห็น เอ่อคนที่สาม ก็ แต่ก่อนมันก็เคยมีนี่นะก็คือการที่เวลา
อืม
เวลา จะมีการ การจะปิดล้อมอะไรต่างๆก็จะนำเอาเอาผู้นำศาสนา ไปต่างๆไปคุยแล้วก็อาจต้องใช้เวลายาวเขาก็เขาก็ยอมที่จะใช้ปิดล้อมยาวนานจนกระทั่งอาจจะมีการมอบตัวก็ดีอ่ะเอาคนไปเจรจาเอาคนไปต่างๆไปไปพูดไปคุย
อืม อืม อืม
ผมว่าถ้าเจ้าหน้าที่เขามีความจริงใจและก็ยังยึดนโยบาย การ เรื่องของสันติวิธีเรื่องของ การเจรจาเรื่องของการใช้ความคิดเข้านำหน้า
ค่ะ
อาวุธเนี่ย ผมว่าเขาก็คงจะเปิดให้นะ ไอ้สองสองสามรายหลังที่มีการวิสามัญเนี่ยมันใช้เวลาเร็วมาก
อืม
พิจารณาเนี่ยท่านประธานอิสลามจังหวัดสงขลา ไปก็ยังไม่มีโอกาสเข้าไปเลยนะอืม ใช่คือบทเรียนที่
อืม
สองสองปีที่ผ่านมาที่มันมีความสงบมากขึ้น
ค่ะ
มันแทบจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเนี่ยที่คงไม่ใช่เพราะเพราะโควิดนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าพวกเขา ถ้าฝ่ายขบวนการเนี่ยเขาอยากจะทำเนี่ยเขาก็ไม่เขาไม่กลัวโควิดหรอกถ้าจะวางระเบิดนี่มันไม่มีเลยมันไม่มีเลยช่วงสองสามปีที่ผ่านมามันมันสงบลงไปมากมันดีมากบรรยากาศเนี่ย
อืม ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
อ่าแต่ว่าอ้าวทำไมเอ๊ะ ช่วงนี้ปีปลายหกสี่ มาถึงต้นหกห้านี่ทำไมเหตุการณ์มันบ่อยขึ้นวิธีการเจรจาวิธีการรุกในทางความคิด ใช้ความเข้าใจที่ถูกต้องไปลบความเข้าใจที่ผิดพลาดเนี่ยถือว่า เป็นวิธีที่ถูกมันถูกต้องที่สุดแล้วล่ะถ้า ฝ่ายรัฐเนี่ยฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ย นะมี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 ความจริงใจที่จะเห็นความสงบสุขแท้จริงเนี่ย ผมคิดว่าต้องเอาบทเรียนที่ทางชุดของท่านพลเอกปราการ ชุดส่วนของพลเอกชินวัตรต่างๆที่ทำอยู่เนี่ยก็ต้องเอามาใช้เป็นหลักก่อนไม่ควรจะเปลี่ยนเป็นเรื่องของความการใช้วิธีการรุนแรง
ค่ะ อืม
วิสามัญเข้าว่าซึ่งผมว่า มันจะทำให้บรรยากาศกลับไปสู่ความรุนแรง อย่างที่เราเคยได้ผ่านมาแล้วช่วงหนึ่ง
อืม